ครับตอนนี้เราอยู่กันที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับ ลพบุรีซึ่งก็ถือว่าเป็นวัดสำคัญกลางเมืองละโว้นะครับหรือลพบุรีในตั้งแต่สมัยโบราณ ถ้าเราสังเกตดูดีๆนะฮะชื่อว่าพระศรีรัตนมหาธาตุเนี่ยหรือวัดมหาธาตุเนี่ยเราจะเจออยู่ตามเมืองสำคัญสำคัญ ซึ่งอาจจะเคยเป็นเมืองหลวงหรือว่าเมืองที่มีความสำคัญมาก่อนนะครับ อย่างเช่นอยุธยา สุโขทัยพิษณุโลกเพชรบูรณ์นะครับราชบุรีอย่างเงี้ยนะฮะก็จะปรากฏชื่อวัด มหาธาตุหรือว่าพระศรีรัตนมหาธาตุเนี่ยแทบจะทั้งนั้นถามว่าคติมหาธาตุมาจากไหน คติมหาธาตุเนี่ยนักวิชาการเขาสันนิษฐานว่าจากคติเรื่องของแกนกลางจักรวาลนะครับ ซึ่งเขาถือว่าเมืองเนี่ยเป็นเหมือนกับจักรวาลจักรวาลหนึ่ง ซึ่งก็ต้องมีศูนย์กลางหรือเขาพระสุเมรุ ซึ่งตั้งอยู่ใจกลางของเมืองเนี่ยคตินี้ได้กลายเป็นคติมหาธาตุนะครับ ซึ่งใช้เป็นจุดที่ฝังพระบรมสารีริกธาตุหรืออาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆตามความเชื่อต่างๆนะครับ แต่ก็ยังคง based on ได้เป็นความเชื่อที่ว่าเป็นจุดที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของเมืองและตั้งอยู่ใจกลางเมืองนั่นเองฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่ตรงบริเวณปางประธานนะครับ พระปรางวัดพระศรีรัตนมหาธาตุลพบุรีเนี่ยที่สำคัญนะครับ เพราะว่ามีการสันนิษฐานกันว่าสร้างก่อนการสถาปนากรุงศรีอยุธยาเนี่ย100 ปี ปรางองค์นี้เนี่ยที่เราเห็นอยู่นะฮะก็เป็นต้นแบบของการสร้างพระปรางในสมัยอยุธยารุ่นต่อมาอย่างเช่นที่เราเห็นที่วัดพระรามอยุธยา วัดพุทธไทยสวรรค์แต่วัดพุทธไทยสวรรค์นี่บูรณะยุคหลังมาด้วยแล้วนะครับแล้วก็จะเป็นต้นแบบให้ปรางหลังอื่นๆอยุธยาไล่เรื่อยมาจนกระทั่งเป็นรูปพระปรางแบบที่เราคุ้นตาก็คือพระปรางวัดอรุณซึ่งเป็นถือว่าเป็นพระปรางยุครัตนโกสินทร์นั่นเองฮะพระปรางที่ของที่นี่เนี่ยการทำปูนปั้นที่เราเห็นเนี่ยนะฮะไม่ใช่แกะสลักนะครับเป็นปูนปั้นหมดเลยปรางองค์นี้เนี่ยมีสิ่งสำคัญอยู่ที่นั่นก็คือทับหลัง ลองสังเกตที่ทับหลังนะฮะทับหลังของที่นี่เนี่ยปกติทับหลังที่เราเจออย่างพนมรุ้งพิมายเนี่ย มันจะเป็นหินทรายแกะสลัก เข้าไปแต่ถ้าเรามองอันนี้มองให้ดีเนี่ยมันเป็นปูนปั้นนะฮะมันไม่ใช่หินแกะเข้าไปของทับหลังชิ้นนี้ก็นักวิชาการเขาสันนิษฐานว่าเป็นภาพ เทวบุคคลนะฮะกำลัง จับสัตว์อยู่ทั้งสองข้างก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นพระกฤษณะ จุดหนึ่งที่อยากให้มาดู ของตัวปางประธานที่ มันอาจจะดูธรรมดาไปนะฮะแต่มันก็ถือว่ามันเป็นไฮไลท์สำหรับคนที่อินกับเรื่องพวกนี้คือเนี่ยฮะด้านบนของหน้าบันชั้นบน ที่มีรูปพระพุทธรูป นะครับ อยู่ตรงกลางแล้วก็มีเทวดาขนาบสองข้างปูนปั้นชิ้นนี้เนี่ยมันจะไปเหมือนกับที่วัดพระพายหลวงสุโขทัยซึ่งมีภาพลักษณะคล้ายๆกันแต่ของสุโขทัยเนี่ย พระเศียรหายไปแล้ว <laughs> พระ กับที่เป็นปูนปั้นตรงส่วนพระเศียรหายไปแล้ว นี่ก็เทวดาก็หายไปแล้วสองข้าง นะครับ เหลือพระตรงกลาง ตรงนี้ก็คือเป็นพระปรางนะครับ ยอดกลีบมะเฟือง ซึ่งก็ถือเป็นอีกจุดหนึ่งภายในวัดพระศรีรัตนมหาธาตุลพบุรีนะฮะที่ผมเวลาพาใครมาดูก็จะชอบพามาดูตรงนี้ก่อนที่จะออกจากวัดนะครับ เพราะถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่ น่าจะเป็น หนึ่งในสองที่ของประเทศไทยที่เจอพระปรางทรงนี้นะฮะพระปรางทรงนี้เป็นพระปราง ทรงเอกลักษณ์รูปแบบหนึ่งของอยุธยาตอนต้นนะครับ ซึ่งก็คือ ส่วนด้านบนส่วนยอดเนี่ยจะที่ว่าจะเป็นกลีบเหมือนข้าวโพดเนี่ยอันนี้จะทำเป็นกลีบเข้าไปแต่ทำเป็นซี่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 ออกมาเหมือนผิวของมะเฟืองแทนเลยเรียกว่าเป็นเจดีย์ทรงปรางยอดทรง กลีบมะเฟืองนะครับ ที่กลีบเนี่ยจะมีเทวดาทำแกะทำปูนปั้นเป็นรูปเทวดาล้อมรอบ อีกแห่งหนึ่งที่เจอเป็นพระปรางทรงนี้เนี่ยคือวัดมหาธาตุเมืองสัง อำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาท แต่ก็ถือว่าเป็นจุดที่มันมีอยู่แค่หนึ่งในสองที่ของประเทศไทยฮะเลยอยากพามาดู เพราะว่า มันสำคัญ มัน <laughs> สำคัญเพราะว่ามันแปลกเพราะมันแปลกนั่นแหละ
มันมีพลังงานอ่ะกล้อง
ว่ายังเลย
แต่นี่ถ่าย
เดี๋ยวลองเลื่อนเลื่อน
มีตรงนี้ก็มี มีพลังงาน
ตรงนี้คือยังไงคะกล้องคะ
อะไร เอาเรื่องไหนก่อนเอาเรื่องแรงไม่แรงเลย
เอาเรื่องพระ
อ๋อครับก็อันนี้คือพระพุทธลวบุรารักษ์นะครับ
เป็นพระใหม่ที่เพิ่งสร้างใช่ไหมคะ
ซึ่งก็เป็นพระใหม่นะครับซึ่งสมเด็จพระสังฆราชองค์ปัจจุบันเนี่ยได้ประสาทเอาไว้ให้เป็นพระพุทธรูปผู้ปกปักรักษาแล้วก็ประจำเมืองลพบุรีนะครับโดยลักษณะพุทธศิลป์ก็จะเป็นศิลปะเขมรแบบบายนนะครับเท่าที่ได้อ่านข้อมูลเบื้องต้นมาเขาว่าเป็นบายนนะฮะคือเขาทำไว้ให้เป็นพระประจำเมืองนะครับเพราะว่าเวลาทำเมืองทำบุญเมืองลพบุรีเนี่ยในแต่ละปีเนี่ยจะต้องลพบุรีจะทำบุญเมืองหนึ่งครั้ง และจะทำที่ในวิหารหลวงของวัดมหาธาตุแห่งนี้ซึ่งก็นับว่าแปลกปกติเขาจะทำเป็นวัดที่มีพระสงฆ์อยู่แต่ที่นี่เขาทำที่โบราณสถานก็จะนิมนต์มาแล้วก็สวด มนต์นะครับให้กับตัวเมืองอันนี้ก็เป็นประเพณีประจำจังหวัด ถ้าท่านไหนแวะมาก็เข้ามากราบสักการะได้นะครับเรามาวัดก็อยากจะกราบ บูชานะครับเพื่อความสบายใจนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งที่นะครับที่น่าเข้ามานะครับน่าเข้ามาเพื่อขอความเป็นสิริมงคลก่อนกลับบ้านได้นะครับ